สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Mydream รายการที่เชื่อว่าความฝันของคุณจะสามารถเป็นจริงได้ หากมีการบริหารจัดการที่ดี วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมจิรติขันติโพลและทีมงาน Money Channel นะครับ หลายตอนที่ผ่านมาเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยไปสำรวจความฝันนะครับจากบุคคลหลากหลายอายุ บุคคลหลากหลายอาชีพครับ แต่ในวันนี้ครับจะพาไปพูดคุยกันกับคนที่มีอิทธิพลนะครับในการสร้างแรงบันดาลใจและก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้มีความฝันเป็นจริงได้ วันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับที่มีความฝันว่าอยากจะเห็นคนไทยมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ และในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณกรณ์ จาติกวณิชแล้วนะครับจะมาชวนคุณกรณ์พูดคุยกันเรื่องความฝัน แล้วก็วิธีการทำงานการทำตามความฝันในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับคุณกรณ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณที่ให้เกียรติรายการ Mydream มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
ยินดีครับ
พอพูดถึงเรื่องความฝันครับอยากจะชวนคุณกรณ์คุยก่อนว่าตอนนี้เนี่ยความฝันของคุณกรณ์ที่คิดว่าเป็นความฝันที่สำคัญที่ยังทำไม่สำเร็จหรือว่าอยากจะให้สำเร็จมีเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องความเป็นอยู่ของคนไทยอะครับ
ครับ
อยากให้อยู่สบายขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เงินในกระเป๋ามากขึ้น
ครับ
นะครับตรงนี้ยังเป็นเป้าหมายอยู่
ก่อนหน้านี้ ครับก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นภาพของคุณกรณ์ในฐานะการที่ทำงานเรื่องการเมืองนะแต่ตอนนี้งานการเมืองอาจจะลดลงจากช่วงก่อนหน้าบ้างอาจจะมีเวลาว่างมากขึ้นหรือไม่แน่ใจอาจจะยุ่งกว่าเดิมนะฮะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับช่วงนี้
ครับ ก็ทำได้หลายเรื่องนะครับจริงๆมันมาในความว่างเวลาที่ว่างเนี่ยมาในจังหวะที่กำลังพอดี
ครับ
คือทำงานการเมืองมาประมาณ10 ปีนะครับก็มีความรู้สึกอยากไปทบทวนความคิดอยากไปเวลาไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะครับก็ใช้เวลานี้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ นี่ก็เป็นสาเหตุที่สามารถลงไปทำโครงการ ต่างๆที่ ถ้ายังมีงานการเมืองอยู่ก็คงไม่มีโอกาสได้ลงไปทำนะครับ
ครับก็คือเป็นการทำตามความฝันที่อยากจะให้คนไทยมีฐานะที่ดีขึ้นด้วยนะฮะ
ใช่ฮะจริงๆเนี่ย ทั้งหมดก็คือด้วยเป้าหมายนั้นเป็นที่ตั้งนะครับ
ครับ
คนไทยเราก็พอที่จะแบ่งกลุ่มปัญหา ได้ค่อนข้างชัดเจน ปัญหากลุ่มเกษตรกรนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็น จนคนกลุ่มใหญ่ที่สุดนะครับ ก็ยังประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรคนไทยที่ เรียกตัวเองว่าเป็นเกษตรกรนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีปัญหาทางด้านรายได้ปัญหาทางด้านหนี้สินมากที่สุดด้วยนะครับก็เลยใช้เวลาส่วนหนึ่งในการที่จะไป หาคำตอบนะครับว่าเราจะช่วยประชาชนส่วนนี้ได้ยังไง
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่เพียงเรื่องนี้ระยะหลังเนี่ยมันก็มี เรื่องของพัฒนาการวิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีเข้ามามีผลต่อชีวิตเรามากยิ่งขึ้น ก็เป็นช่วงโอกาสเวลาที่ให้โอกาสผมไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยว่า เดี๋ยวนี้แบบเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง
ครับ
แล้วก็การพัฒนาทางเทคโนโลยีเนี่ยจะนำมาประยุกต์ใช้เพื่อตอบโจทย์ตามความฝันของผมในการเพิ่มคุณภาพชีวิต
อืม
เพิ่มรายได้ลดปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนคนไทยได้ยังไง
ครับเท่าที่ฟังดูก็มี2เรื่องหลักๆก็คือการเข้าไปดูแลเกษตรกรช่วยเหลือเกษตรกรรวมไปถึงทำเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วยนะครับมาเริ่มที่เรื่องของเกษตรกรก่อนครับตอนนี้คุณกรณ์นี่ทำงานกับเกษตรกรมีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรยังไงฮะ
ครับ ก็เมื่อเกือบ3 ปีที่แล้วก็ตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งชื่อเกษตรเข้มแข็ง
ครับ
วัตถุประสงค์ไม่ได้ทำกำไรแต่ต้องการที่จะมีองค์กรนะครับที่จะทำโครงการ ตามความคิดของเราและทีมงานนะครับ ในการที่จะช่วย แก้ปัญหาให้กับ เกษตรกรชาวไร่ชาวนา ข้าวหอมมะลิไทยก็เพิ่งได้รับรางวัลอีก
ครับ
นะครับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลกนะแต่ผู้ผลิตข้าวหอมมะลิเนี่ยก็คือชาวนาไทยโดยเฉพาะชาวนาในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย
อืม ครับ
กลับเป็นคนกลุ่มที่มีความยากจนมากที่สุด
อืม
ในประเทศ มันเหมือนกับมันมีอะไรที่ ลักลั่นกันอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
คนที่ผลิตของดีที่สุดกับจนที่สุด
อืม
ก็เลยมองว่าตรงนี้มันเป็นโจทย์ที่ต้องตีให้แตก
ครับ
นะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยเขามีความได้เปรียบอยู่แล้วก็คืออย่างที่ว่าข้าวที่เขาผลิตเนี่ยเป็นที่ยอมรับ
ครับ
โดยผู้บริโภคอยู่แล้วว่าดีนะทำยังไงให้เขาได้ราคา
อืม อืมครับ
นะครับนั่นคือโจทย์ สิ่งแรกที่เราคุยกับเขาคือบอกว่าเอาละ ยุทธศาสตร์สุดท้ายก็คือผมจะพยายามขายข้าวของคุณที่เป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลกเนี่ย เป็นสินค้าพรีเมียมทำให้มันได้ราคา
อืม
สะท้อนกับคุณภาพของข้าว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้มันดีที่สุดจริงๆ
อืมครับ
นะครับคำว่าดีที่สุดจริงๆก็คืองดใช้สารเคมีงดใช้ยาฆ่าแมลงปลูกแนวอินทรีย์นะครับ ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีคุณคัดเมล็ดต่อเมล็ดเลยนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็เลยไปปรับตัว นอกจากนั้นเนี่ย เดิมทีเขาก็คือ เกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็ขนข้าวไปขายโรงสีจบ
ครับ
นะครับของเขาเนี่ยเราบอกว่า เราจะต้อง มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนจนถึงจากนาสู่จานข้าวของผู้บริโภคเลยนะครับเพราะฉะนั้น ชาวนาในกลุ่มของเราตอนนี้สีข้าวเอง
ครับ
นะครับ สีเสร็จแพ็คใส่ถุงสุญญากาศเองมีอุปกรณ์เองหมดนะครับในหมู่บ้าน
อืม
ถุงผ้าที่เราใช้ห่อให้สินค้าดูดี ยกระดับสินค้าในสายตาของผู้บริโภคอีกระดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นผ้าที่กลุ่มแม่บ้านเขาทอเองเย็บเอง
อืม ครับ
คือทุกขั้นตอนในกระบวนการนี้ ชาวนามีส่วนร่วมหมด
อืม
ที่ผมมาช่วยจริงๆนี่ก็คือช่วงปลายนะครับก็คือช่วงของการเข้าถึงตลาด
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับความเป็นจริงว่าทางเกษตรกรเขายังเข้าไม่ถึง
ครับ
นะครับแต่ทั้งหมดนี้มันก็ทำให้คุณภาพข้าวดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะขายข้าวให้ได้ราคามากขึ้น
ครับ ปกติทั่วไปเราจะเข้าใจกันว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะฮะ
ครับ
จากการที่ไปคลุกคลีกับเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาฮะเราเห็นปัญหาเรื่องของการเงินมีเรื่องอะไรบ้างฮะแล้วคิดว่าเรื่องของรายได้น้อยเรื่องของความยากจนเนี่ยมันจะมีทางออกยังไงฮะ
เขาได้น้อยแต่เขาก็ใช้น้อย
ครับ
นะครับจริงๆเพียงแค่เราบริหารให้เขาไม่ต้องมีภาระหนี้สินเนี่ยผมคิดว่าเขาอยู่ได้แล้วก็ มีคุณภาพชีวิตอาจจะไม่ใช่อยู่แบบที่คนในเมืองอยู่นะครับแต่เขาก็อยู่ในระดับที่เขามีความสุข
ครับ
ปัญหาหลักของเขานี่ก็คือ รายจ่ายที่มากกว่ารายได้และรายจ่ายที่เกิดจากกระบวนการการผลิตที่ผิดจากการที่ทำโครงการนี้ก็ทำให้ผมได้พบกับเกษตรกรหลายกลุ่มจากหลายจังหวัดที่เขามีการรวมตัวกัน
ครับ
มีการยกระดับมาตรฐานสินค้าของเขา มีการนำสินค้าเข้าสู่ตลาดโดยตรงที่สำคัญที่สุดถามว่าปัจจัยความสำเร็จมีอะไรบ้างเนี่ยคือหนึ่งก็คือ
อืม
ต้องมีการบริหารจัดการความหมายก็คือต้องมีผู้นำครับที่เข้มแข็ง
ครับ
สามารถที่จะอธิบาย ให้กับลูกบ้านให้หล่อหลอมให้มาอยู่ที่ความเข้าใจเดียวกันได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้สำคัญมากนะครับสองก็คือเขาสามารถ
อืม
หาตลาดได้ไหมตราบใดที่เราสามารถสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรว่าถ้าเขาทำแบบนี้เนี่ยเขาขายได้แน่ในราคา ที่เขาต้องการ นะครับเกษตรกรมีความขยันในตัวเองในตัวอยู่แล้วนะครับพร้อมทำทุกอย่าง นะครับแต่ถ้าเขาขาดความมั่นใจในส่วนนี้นะว่าทำไปแล้วจะมีตลาดไหมสุดท้ายจะขายได้จริงไหมนะครับแล้วจะขายได้ตลอดไปไหมเนี่ยเขาก็จะลังเล
อืม ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้น สองปัจจัยเนี่ยผมถือว่าเป็นเงื่อนไข สำคัญนะครับว่าแนวความคิดแบบนี้จะสำเร็จหรือไม่
และนี่ก็เป็นแนวทางในการทำตามความฝันของคุณกรณ์นะครับที่อยากจะเห็นคนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรามาเริ่มกันจากเรื่องของการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรก่อนนะครับแต่ในช่วงต่อไปครับจะมาติดตามกันต่อกับวิธีการใช้เทคโนโลยีเพื่อมาพัฒนานะครับแก้ไขปัญหาหนี้ของคนที่มีรายได้ปานกลางกันบ้างครับ